พาราไดซ์
พบกันยัง
พร้อมเพื่อนยังพร้อมยัง พร้อมยังเพื่อนเคย <laughs> เพื่อนเคย
ได้เสื้อพื้นเมืองเลยด้วย ซื้อเหมือนกันแต่ไม่ได้ใส่ครับ
พี่เรื่องทำไมไม่ใส่
กลัวหลงกลัวหลง
<laughs> กลัวหลง ปะเรือพร้อม สมาชิกเรายังไม่พร้อมยังเหลืออีก2 คนนะคะ
เหลือ2 คน
ตอนนี้เรือพร้อมเรือป้อมกับไอ้นก เนี่ยอยากถ่าย
แล้วเจอกันหรือยังครับนกเจอยัง
นกยังไม่เจอเดี๋ยวให้ดารอปะเดี๋ยวเราลงไปรอก่อน
แบบเป็นเซฟทีมใครทีม
ฮะ
โทรหาก็ไม่รับเนี่ยมันแล้วมันอยู่ไหนใน
รอ
ป้อมมา
ป้อม อยู่ไหนแล้ว
หลง
ฮะ
เอาหลงดิ
หลงนู่น
หลงลำเหรอ ลำสีน้ำเงิน
ไหนของเราอะเหมียว
ขึ้นไปข้างบนข้างบนข้างบน
ลำนี้ใช่เปล่า ลำนี้ถูกแล้วเปล่า
สอนสิริ อ๋อเราได้ลำเล็ก
ขึ้นข้างบนเหรอ
ขึ้นบนจองไว้ข้างบนโอ้ยขึ้นข้างบนเลย
ให้เหมียวนำ
มาเดี๋ยวเขานำทาง ถึงเรือแล้วนะคะขึ้นทางไหนเนี่ย
ขึ้นเรือข้างนอกเลยค่ะ
ฮะขึ้นข้างนอกเหรอ
คุณสอนกรเหรอคะ
สอนสิริอะค่ะ
เชิญเลยค่ะข้างบนเลยค่ะ
ที่พี่จองเขาไว้นะคะ
คุณซอนสิริ15 ที่
ใช่ค่ะ 15ที่นั่งค่ะโอเค
จ้าเลี้ยวซ้ายเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
<laughs> ถึง ได้แล้วนั่งเลยลูก เข้าไปก่อนก็ได้เผื่อคนมาทีหลังก็จะได้ไม่เข้ายาก ลูกเข้าไปก่อนก็ได้ลูก หนุ่มเข้าไปก่อน เผื่อแม่มาทีหลัง ตรงนี้เลย ป้อมไปไหนมาป้อม ป้อม
รอนกเหรอ
รอนก มาเลยลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเป็นบอดี้ได้
วันนี้ บรรยากาศดีมาก โอ้ล่องเรือหารักนั่นเนี่ย
เขาโทรเนี่ยดูที่ตั้งเกือบ10
ฮะ
รอบเนี่ย
ไปทำอะไรสายป้อมไม่ว่างสักทีต่างคนต่างโทร
เข้มแข็งเข้มแข็ง
รายงานตัวทีละคนนะ
อะไรกันตัวอะไรกันตัว
เพราะว่าถ่ายวิดีโอ
มาสิรายงานตัวอีหยังอุ้ย
สิมารายงานตัว
อันบอกซื้อเลยหรือซื้ออีหลีก็วะ
<laughs> ชื่อเล่น
ชื่อใหม่ชื่อเก่า
อันสวัสดีค่ะ
โอ้ย คนกรุงเทพเด้อนี่
เป็นการเป็นงาน
สวีท
รายงานตัวค่ะ
ค่ะ อันนี้มาไกลค่ะจากกรุงเทพ
มาไกลมาจากกรุงเทพค่ะ
รายงานตัวด้วยเพื่อน
ดูเหงื่อก็ได้ค่ะ ดูเหงื่อก็ได้แบบประมาณว่าเหงื่อซีกเลยตอนนี้เพื่อนนกค่ะ
อันนี้เพื่อนนกนะคะ
เพื่อนนก
อะไรวะ
นั่นลูกค่ะอันนี้ด็อกเตอร์
สำบายดี เพื่อน
ถามมาจากท่าแขก
อันนี้เพื่อนดานะคะ
อุ้ยสวยสิมาหอดตับยอก
กลัวจะหาที่พักให้เพื่อนได้เกือบตาย
อัน นี้ตับยอก
เกือบรุดแมันวะ
อันนี้เพื่อนอ้อยค่ะเพื่อนอ้อยค่ะ
เพื่อนอ้อยมาจากตุ้มโฮม
จากตุ้มโฮมกาฬสินธุ์
แถมยังเสี่ยงอยู่ด้วยว่า
นั่นลูกๆลูกๆกับสวามี
โอ้ยังจะเก็บที่พักให้ฉันไหม
อันนี้เพื่อนดาวนะคะ
ว่าห้ามกะคิดว่าบ่มีหมองนอนนอนหลัดก็ได้วะ
มันบ่มีหม่องนอนนอนวัดนี่ล่ะสำพ้องบ่หาบ่ได้เกือบบ่ได้
อ้าว คุณเพื่อน นี่เพื่อนป้อมค่ะเพื่อนป้อม
มาจากสารคามค่ะ
จากสารคามค่ะ
อ๋อมหาสารคาม
จะมีนะ
แต่ถ้าได้ดีกรีก็
เอาหันหน้ามาหาเขา อันนี้เหมียวค่ะเจ้าของที่ค่ะ
เจ้าของที่นะคะมาจากนครพนมเจ้าของที่อยู่นครพนม
มาจากนครพนมค่ะ
เจ้าภาพ
เนี่ยเราไปกี่เที่ยวก็ได้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เขาขึ้นเที่ยวเดียว
กี่เที่ยวยังไงเที่ยวเดียว
ไปแล้วก็กลับ
ไปกลับ2 ชั่วโมง
โอ้ยมันคือน้อยเถอะ
ก็ประมาณนี้แหละ
นะ วาจายะ วเจตสาวา อิมัง สิริสัตนาคะ ราชนามกัง อหัง วันทามิ สัพพทา สัพพโสถีภวันตุเม ข้าพเจ้า ขอน้อมกาย วาจา และจิตใจ กราบไหว้วันทา องค์พญาศรีสัตนคราช ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ทุกเมื่อเทอญ สาธุ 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 ค่ะในนามเรือสำราญแม่โขงพาราไดซ์ครูซลำที่2ล่องเรือหารักค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณลูกค้า ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ทุกโต๊ะทุกคณะนะคะ ที่กรุณาให้ความไว้วางใจมาเรือสำราญกับเราและดินเนอร์กับเราในค่ำคืนนี้นะคะหวังว่าทุกท่านจะมีความสุข สนุกและเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์และอากาศนะคะ ที่นครพนมค่ะ กับเมืองที่สวยงาม อยู่และมีความสุข เมืองสุขที่สุด น่าอยู่ที่สุดสวยที่สุดนะคะค่ะ
ขันเว้นก็ดีมันกะสิแดด
ค่ะขอบพระคุณค่ะชาวเมืองเป็นมิตรนะคะชาวเมืองพวกเราเป็นเมือง slow life ค่ะชีวิตไม่รีบค่ะนะคะขอเรียนเชิญนะคะ
พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องรีบ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านในโอกาสต่อไปนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ทางเรือสำราญและพนักงานทุกคนก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะค่ะอีกสักประมาณ5 นาทีนะคะ เรือของเราก็จะ
นั่งต่อได้ถึง4 ทุ่ม
ถ้าแขกผู้มีเกียรติโต๊ะใดจะไม่ต้องการกลับ
เรียกมุกลงมากินข้าว
ก็ขอเรียนเชิญให้ที่นั่งดื่มด่ำสำราญบนเรือของเราได้จนถึงเวลา 22 นาฬิกานะคะค่ะก่อนลงจากเรือนะคะ กรุณาตรวจสอบทรัพย์สินมีค่าของท่านด้วยนะคะ
น่าจะไปต่อเด้ดา
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะกัปตันเรือของเราก็จะทำการสลับไฟเรือค่ะ จากการใช้ไฟเรือเป็นไฟบ้านนะคะ ไฟฟ้าบนเรือของเรา
เดี๋ยวรอให้มุกลงมาทานข้าวก่อน
ประมาณ 5-10 วินาทีนะคะขอให้ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะค่ะอย่าลืมนะคะนึกถึงเรือสำราญนึกถึงแม่โขงพาราไดซ์ครูซค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็นอนนอนรออยู่บนรถ
ฟังเพลงเล่น YouTube
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก
ไปอยู่กับพี่
วันนี้นะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันดีที่เราต้องขอบคุณเพื่อนวิเชียรที่ให้พวกเรานะได้มีโอกาสได้มาเจอกันนะคะ
ก็ได้
ถือว่าเป็นความสุขมากเลยตั้งแต่เราเรียนจบกันมาเนาะ
อยากไปน้ำแม่
โอกาสที่เราจะมาเจอกันแบบนี้เราขอบคุณวิเชียรด้วย แล้ววันนี้เราก็จะมาขอบคุณวิเชียรแล้ววันนี้เป็นวัน อะไรนะ
พ่อมานั่งกันลูก
วันคล้ายวันเกิดนะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้เพื่อนวิเชียรนะคะ จงและครอบครัวจงสุข ลง
เหมือนไทยผ่าน บอกตัวกับเบิ้งที่ว่าเหมือนไทย
เงินไทย
ไทย
เหมือนคนข้างบ้าน
เดี๋ยวพวกเราช่วยกันร้องเพลงนะคะขอบคุณและอวยพรให้พวกเรานะคะ
รอได้ไผ
รอเด็กพ่อไหม
ไม่ชวนพ่อมาด้วยอ่ะ เนาะ
พอมันจะเรื่อยๆไปแล้วพอมันเลยผู้หาย ตอนนี้หน่อยพอมันจะเป็นตะหักอยู่
ถามแม่นกอ่ะ
Happy birthday, happy birthday.